สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ การที่เราจะทำธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม ให้ประสบผลสำเร็จนะครับ มีหลายปัจจัยทีเดียวที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนล่วงหน้า ที่เราจะเข้าไปในบริษัทนั้นๆนะครับ เรื่องที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ผมจะพูดถึงความมั่นคง ซูเลียนมีความมั่นคงเป็นที่หนึ่งครับ ซูเลียนอยู่ในโลกของธุรกิจเครือข่ายนี้ ยี่สิบสี่ ปีแล้วครับ แล้วก็กำลังจะก้าวยี่สิบห้า และก็ตลอดไป เพื่อนๆครับ ทำไมความมั่นคงจึงสำคัญมากครับในธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจใดๆก็ตาม ความมั่นคงเราต้องดูเลยนะครับ เป็นเรื่องลำดับแรกเลยนะครับ ถ้าบริษัทนั้นๆไม่มีความมั่นคงเนี่ยนะครับ มันเป็นการสุ่มเสี่ยงมาก คุณครับ การที่เราจะมีชีวิตในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไม่ใช่แค่ ห้า เดือน หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีเท่านั้นนะครับ เราจะกระโดดไป ดังนั้นความมั่นคงสำคัญมากครับ เป็นปัจจัยแรกเลยนะครับ ที่เราจะต้องเลือกให้ดีที่สุดเลย เราจะไม่เป็นเหยื่อให้กับธุรกิจสีเทาหรือสีดำใดๆก็ตามนะครับ เพียงแค่ความว่าโลภเท่านั้นเอง ปัจจัยข้อถัดมาแหละครับ ก็คือแผนการตลาดนั่นเองนะครับ แผนการตลาดนั่นนะครับ ท่านสามารถทำแล้วประสบผลสำเร็จได้อย่างจริงหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าตีหัวเข้าบ้านนะครับ คุณครับก็เหมือนกับเป็นการล่าเหยื่อนั่นเองนะครับ แผนการตลาดบางที่เนี่ยนะครับ ก็เพียงแต่ว่าแค่คุณหาคนมาชักชวนคนมาโน้มน้าวคนมา คุณลงทุน สามหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน หรือกี่แสนก็ตามเนี่ยครับ แล้วเขาจะจ่ายคุณในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะครับ และก็มากด้วย คุณสามารถได้คืนไปภายใน สอง อาทิตย์หรือ หนึ่ง เดือน สองหมื่น บาท ผมถามคุณนะครับ สองหมื่น บาทที่คุณได้รับกลับไปเนี่ย แต่ว่าคุณให้เขาไปแล้ว หนึ่งแสน บาทนะครับ เพราะฉะนั้น สองหมื่น บาทนั่นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจ่ายเข้าไปนั่นเอง เมื่อคุณอยากได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นคืนของคุณ คุณก็ต้องไปหาเหยื่อรายใหม่ และเหยื่อรายใหม่ของคุณคือใครครับ ก็คือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักของเรานั่นเอง ท้ายเรียบร้อยก็คือเราเป็นเครื่องมือของเขาเพื่อจะพาคนของเราไปให้เป็นเหยื่อของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณครับ การที่เราจะลงทุนลงแรงลงสติปัญญากับอะไรก็ตามนะครับ แผนการตลาดนั้นสำคัญลำดับต้นๆเลยนะครับ ปัจจัยถัดมาครับ ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ สินค้าที่อยู่ด้านหน้าผมครับ บริษัทซูเลียนมีสินค้าร้อยกว่ารายการทีเดียวนะครับ เพื่อนๆครับ สินค้าเนี่ยนะครับ มันต้องไม่แพงเกินไปที่เราสามารถที่จะซื้อได้คนเดียวแล้วเราไม่สามารถขายต่อได้ หรือเราไม่สามารถจะแนะนำให้คุณใช้สินค้าได้ เพราะมันแพงเกินไป บางคนทำแพงเกินไปเนี่ยครับ ไม่ได้แพงอะไรเลยครับ แพงจากเหตุผลเดียวคือเขาต้องการจะทำราคาสูงๆเพื่อจะไปจ่ายเงินคุณเยอะๆนั่นเอง ก็เอาความโลภของการจ่ายเยอะๆนั่นเองมาหลอกเรา บริษัทซูเลียนมีสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็อีกอื่นมากมาย และที่สำคัญนั้นนะครับ สินค้าต้องมีคุณภาพ มีมาตรฐานนะครับ แล้วก็เป็นสินค้าดีที่สามารถใช้แล้วบอกต่อได้ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นที่มาของสินค้านั้นนั่นแหละครับ คุณครับ ถ้าบริษัทนั้นๆไม่มีโรงงานเป็นของตนเอง อย่าเชื่อเด็ดขาดนะครับ มีสินค้าหลายที่มากมายเลยนะครับ ที่เป็นโรงงานตึกแถวนะครับ สามารถผลิตเองอยู่ชั้นสอง ชั้นสามเนี่ยครับ แล้วเรามาจำหน่าย คุณกินแล้วเนี่ยคุณจะเกิดเอฟเฟกต์กับร่างกายของคุณอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดคุณทาไปแล้วผิวเสียนะครับ คุณครับเสียต้องมารักษาเนี่ยจะลำบากมากนะครับ เพราะฉะนั้นกินลงไปแล้วเนี่ยครับ ก่อนที่เราจะใส่อะไรเข้าไปในปากของเราเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนว่าบริษัทนั้นๆมีที่มาที่ไปแบบไหนอย่างไรเขาสามารถเคลมได้ไหมว่าเขามีโรงงานเป็นของตนเองและโรงงานนั้นมีคุณภาพสูงมากน้อยแบบไหนอย่างไรมีสถาบันใดบ้างที่รองรับสินค้านั้นๆที่ผลิตออกมาบริษัทซูเรียนมีโรงงานของตนเองนะครับสามโรงงานนะครับแล้วได้รับการรับรองจากทุกๆสถาบันไว้ใจและเชื่อใจได้ผลิตภัณฑ์ของซูเรียนทุกทุกชนิดครับเพราะก่อนที่เราจะผลิตออกมาเพื่อให้ท่านใช้หรือให้ท่านรับประทานเนี่ยเราต้องผ่านกระบวนการ lab test ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนในทุกๆสินค้าเลยนะครับซูเรียนความมั่นคงเป็นที่หนึ่งครับ หากท่านสนใจในผลิตภัณฑ์ของซูเรียนนะครับท่านสามารถติดต่อได้ทุกๆเอเจนซี่ทั่วประเทศไทยหรือนักธุรกิจของซูเรียนทุกๆคนนะครับหรือทุกๆช่องทางที่ซูเรียนได้กำหนดมาท่านสามารถดูได้จากด้านล่างนี้นะครับเพื่อนๆครับเราซื้อสินค้าที่เราต้องใช้อยู่ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับแล้วยังมีโบนัสกลับคืนไปอีกนะครับเมื่อเราจะซื้อผงซักฟอกยาสีฟันกีบน้ำหรือต่างๆพวกนี้เนี่ยครับแล้วเรายังมีเงินเป็นโบนัสกลับคืนไปนี่ไงครับเขาบอกเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดนะครับแต่สำคัญก็คือนะครับต้องดูอย่างที่ตะกี้ผมบอกนะครับสามข้อหลักๆนะครับความมั่นคงของบริษัทแผนการตลาดที่ทำแล้วได้จริงและที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์ต้องสามารถมีที่มาที่ไปจากโรงงานที่มีคุณภาพนะครับมาตรฐานรับรองทุกๆสถาบันเช่นเช่นบริษัทซูเรียนนะครับหากสนใจนะครับ เชิญครับซูเรียนยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ